สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Macbook Pro นะคะ A1278 ค่ะ ก็อันนี้คุณลูกค้าเข้ามาในอาการจอเสื่อมนะคะ ตัวจอเก่าก็จะมีรอยของคราบเสื่อมนะคะ อยู่ ตอนนี้ก็คือช่างบัวได้ทำการเปลี่ยนจอนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะคะ ก็คือตัวเครื่อง ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย นะคะ อันนี้มีการเทสเพิ่มเติมไปแล้วเนาะ ในส่วนของจอนะคะถ้ารุ่นแบบนี้นะคะ จอเสื่อมก็จะมีพวกเรื่องของคราบขี้เกลือนะคะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ ตามตัวจอนะคะ เกิดมาจากตัวจอเสื่อมสภาพนะคะ สาร ที่อยู่เคลือบตรงผิวสัมผัสจอนะคะ มีปัญหาก็คือทำให้เกิดอาการเสื่อมนะคะ จากด้านในและก็ด้านนอก อันนี้ช่างบัวเปลี่ยนนะคะ ตัวอะไหล่ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจงานซ่อมนะคะ สามารถนำเครื่องเข้ามาให้ทางช่างซ่อมแล้วก็แก้ไขได้นะคะก็รับเปลี่ยนจอทุกรุ่นนะคะก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ